ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อยู่กับเฮาครับ บ่าวอีสานซาปอครับอยู่ดีไม่แห้งครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง
เนี่ยเอา
สีเฮ็ดหยัง
พี่น้อง
ของแท้เลยครับมื้อนี้
หู หมูหูจ้าเลยมือนี่ สิประสันกับมันมือนี่ให้มัน
สิมาซันกันครับ
เอาเลยมันหูแพ้หูชนะได้บังไฟซ้ำกันเลยพี่น้องเห็นไหม
เบิ่งครับ ซ้ำกันครับนี่สร้างปิงเฮ็ดเองครับนี่
อันนี้ผมเฮ็ดเองครับเฮ็ดเองกับมือเลย มือไผมือมันพร้อมเบิ่งหางครับหาง
สูสีกันครับคือกันครับ
ของผม กายอยู่ประมาณเส้นหนึ่งนี่แหละเอา
มันเป็นแฝดกันครับพี่น้องเนี่ย
นี่อะ
เบิ่งกันเลยครับจับห่างกันของแท้ เดี๋ยว ผมสิได้เดินทางกลับเขาค่ายอยู่แล้วครับพี่น้องครับเลย คลิปนี้เบิร์ดคลิปนี้แหละก็สิขอพักไว้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวสิมาใหม่นะครับ พี่น้องขอมาชมกันขอบคุณนะครับ
ครับพอดี ฝนทางอื่นเพิ่นก็บกจักหน่อยน้ำท่วมเนาะน้ำบกจักหน่อยจัง
เดี๋ยว จุด
จูดอีก
ช่วงนี้น้ำท่วมพี่น้องเดี๋ยวจุดให้ฝนเศร้าก่อน
อ่ะ
เอาโอเคครับพี่น้องรอติดตามครับพี่น้องขอไปล่างก่อนเดี๋ยวมื้อนี้สิให้สร้างปิงคืนก่อนครับพี่น้องครับเพราะว่าเพื่อนว่ากูจุดก่อนนี่กูชนะมึงทุกคลิปมันเพื่อนว่า
กดดันนะครับเงียจนออก
มัน ไปได้หลายแหละทำท่าหัวขวนผมเดี๋ยวเจอเดี๋ยว
บ่ละกับบ่ละ
มือนี่ซ้ำกันเลยบานี้สูตรผมมือนี่ผมขีดสากได้บังไฟบังนี่ผมไม่ได้นับจำนวนโยกเขาเด้อ
นี่ เบิ่งบังเพื่อนครับเมื่อนี่
บังนี่บังเนี่ยครับบังเนี่ย
สวยงามไปดีดิ
บ่แม่นค่อยเปียดก็คลิปก่อนได้
<laughs> นี่
ซ้ำกันเลยครับนี่
คลิปก่อน
นี่ฟังสร้างปอครับ
คลิปก่อนมันเป็นน้ำไปตดจะบังไฟนะหามันนี่
เอาละวางนะอู้สั่นนี่
โอ้ขึ้นฐานแล้วครับพี่น้องครับ มาครับจะมา แสงเริ่มจากเบิร์ดแล้วพี่น้อง นี่ทีมงานนายกหมา
เดี๋ยว
เข้ากับทีมงานเก่าดิ
หันมาแน่นี่
เฮ้ย
นี่
ยัง
แก้วนี่ของแท้ของแท้ มาฐาน
มั่นใจบ่ซักเพียง
ไว้
เฮ้ย แนวไหนเดี๋ยวนี้
มั่นใจ
มั่นใจดิ ป้าดขึ้นแต่ย่านเลยวะ
จับมือกันก่อนนี่
บังไฟปะ เอารอติดตามบัตรจุดเลยพี่น้องเดี๋ยวสร้างปิง
ใช่
ใส่ก่อนครับพี่น้องครับของบุญพูนนอนขอรอญี่ปุ่นครับ
หมอใหม่
มา สร้างเพียงดำเนินรายการครับพี่น้อง
ดูดาตัวเพิ่นมอเตอร์ไซค์ครับสายแต่ว่าสายประมาณ3 เมตรพอดีเลยโอ้30 เมตรพอดีเลย
เอานับเลยนะพ่อม
ฮึบ
เบาแน่เบาแน่
ขอให้โชคดีครับ 1 2 3 ปล่อยครับ
หน้ากล้องเนี่ยกล้องเนี่ยกล้องพร้อมเลย ไป โอ้เขาคว้าไปใช่ปะ
ลากมาน้มๆครับพี่น้อง
ไปครับไปนั่นสูงเจิบแล้วครับพี่น้องเอ้ยบาทนี่ เอา จังตามไปเบิ้งสร้างบอลครับ ว้าถุงเนี่ยโจ ฉิว จะว่าจะบ้างหางได้บ่ ขึ้นแข็งดีอยู่
โอ้ยเอียงหัวเด้อหัวสักเด้อ
เฮ้ย
เห็นบ่นี่มาเร็วๆนี่
หัวหา
พื้นขาว
พื้นขาว
นี่เห็นบ่นี่มาแล้วนี่
โอ้ยังหางเสียบตัวนั้น
หัว
เชือดสั้น
ต้นไม้เจือด เตะครับเวลา
47
เดี๋ยวนั่งไปเบิ่งเลย
อยู่ไก่บ่
ซื้อทั้งนี่วิทย์เทียงไปนี่แหละพี่น้อง
40
เอาละครับพี่น้อง จังบิงไปเท่าไหร่
ไม่ไหวแล้วพี่น้อง47วิ
47รอติดตามของผมครับพี่น้องครับ
จะขึ้นงามอยู่
สูงอีเลียของช่างปิงเมื่อกี้
สูงครับสูงสูง
รอติดตามครับ
สร้างปอนขึ้นพานเรียบร้อยครับ
เอาโทรศัพท์มา
กำลังแจงครับแต่ว่าช่างปอนมันใจจักกันร้อยนี่
200% ครับ
โอ้ โมแมนวิไหม มันใจวิดีไหม
150ครับ
150ขึ้นบ่
แน่แมนครับแมน
โจ สร้างโจบังไฟหายครับ เอาจำก็รอรุ่นเพื่อนครับผม สร้างปอนครับไปเรียดาไกลๆคุณ
150เกิน
เปิด150มาครับ
150ครับ
พร้อมแล้ว1 2 3ไป ไปครับไป อ๋อแทงจำดีบ้างนี่บ้าดิ
จำเป็นจำ ป้าด
โบเห็นเลยตาเป่า ไปอาศัยกล้องครับผมสร้างปอน โอ้ยย่อยอยู่ครับย่อยอยู่ โอ้ควร มาถึงดอก150เบรกโอ้ยย่อยแล้วมาแล้ว โอ้ยเบรกโดนแล้วตัวน่ะ เป็นไงสร้างปอน
เดี๋ยวยังมั่วอยู่มันสูง รับกล้องยังไม่ได้
เดี๋ยว
มีโอกาสหาย
มันล่างๆครับพี่น้อง
เดี๋ยวบังไฟเบาดี
มึงฝ่าล่างครับมันล่าง
ไฟเบาดี
นี่ครับมันขึ้นไปนี่
รับกล้องยังไม่ได้เลยวะ
นี่ครับ เป็นไล่ๆอยู่
โอ้ยบ่เห็นด้วยนี่
เนี่ย
หายแล้วรุดกล้องแล้ว
อ้าวเสียวสนะซะบ่นอผมบัดแนวนี้ อะไรเบิ่งอะไรเบิ่งดักเอา
เพื่อนมาเห็นดำ
เนียมเนียมเนียม
เบาดีแล้ว เดี๋ยวเอ้า
นกนกเมื่อกี้
เดี๋ยวปะ ล่างๆอยู่มันขีดล่างๆอยู่ เพ่งก็มาปีแล้วปะ ต่ำหรือสูงนี่องศานี่
ต่ำอยู่ใกล้จะฮอดเที่ยงล่ะ
เออ
เห็นบ่
นกดอกกันนั่น
ล่างอยู่ล่างอยู่ โพแล้วโพแล้วโพแล้ว
อ้าวเห็นละบานพี่น้อง แต่ว่าอยู่ต่ำๆนี่ครับ
ไล่ขีดไล่ขีด ไล่ขีด
ไล่ขีดขีดสโลปขึ้นขวาบ่
เห็นบ่ บ่รู้ว่าทางไหนแต่ว่าเห็นในนี่เป็นไล่ขีด
ไล่ขีดถุง
ได้ไล่ขีดออกมาแล้ว
พี่ครับไล่ขีดมึงไล่ขีด
มันไปไกลอีหลีเด้อ
ดักเอาอยู่ใต้พี่เมื่อกี้
ผู้บ่เห็นเพิ่น
ไก่ด้วยนี่
เอาสัตว์ละบัดนี้
ไม่ยังเมื่อกี้ปะ สะดุดตาอยู่เมื่อกี้นี่ไหม ยี่มองนี่ไหม ยี่มองกันขี่ปลาเจือดลงมานี่ไหมเมื่อกี้ขี่ปลาเจือดลงมานี่
ราคา150ไปบ๊ายบาย
120ผ่าน
เออน่าสิได้อยู่
120ผ่าน
ข้างซ้ายมองกัน มองกันส้มๆนี่ มองขี้ฟ้าส้ม
ขี่ปลาสมๆใต้เถียง แล้วชื่อนี่ขี่ปลาสมๆทางซ้ายต้นไม้
ๆไก่อีหลีเด้อพุ่นน่ะ เอาขี้ฟ้าส้ม ฟ้าส้มจังหน่อยสิพื้นแจ้งข้างส้ม
160ผ่านไป
เอ้า ขี้ฟ้าส้มแล้ว
ขี่ปลาส้ม
ไปไหม
พึ่งเขาขี่ปลาส้ม
ไปไหมมองคือจังกกดูนี่มันบ่นี่น้อยๆนี่
เออโอ้นั่นเห็นแล้วน้อยๆไกลๆพุ่นนกกระไรบินผ่านไปแล้ว
วิดไปไหมพี่น้อง
ครับ
วิดไปไหมเด้อ
ไปไม่น้อยนี่ครับนี่
ตามลงมา1 2เป๊ะ เวลา
183ครับ
อ้าว สุดยอดโอ้ยสุดยอดพี่น้องก็พอที่บีเลี้ยงวันนี้
ดักไต่ไปเลย
สุดยอดพี่น้อง
มันเจิดมันเจิด เดี๋ยวมันเจิด
เจ้ามือนั่น
ควันหาย
มือนั่นขึ้นผีมาตกผีไหม
ควันหายมันหลากมันหลากนะพี่
เออขึ้นผีมาตกผีน้อง
ต้นไม้บังไฟสิไรลงนี่
เออ
183วินาที
มาซื้อนี่แหละนี่กกนี่น้องจี
โอเคครับพี่น้องครับ
สุดยอดครับพี่น้องขอสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นยังไงครับผลงานวันนี้
ต้อง ยอมรับมันครับแพ้มันครับ แต่ว่าผมกับสิบ่ยอมแพ้ สู้ต่อไป
เฮ้ยของสักปีเขาไหน
47
47
โอ้เหยียบเล็บ
ผมจะนั่งกันพี่น้องครับเพื่อนดิ ครับหาง เดี๋ยว คลิปหน้าช่างโจเสียวมันใส่คือกันครับพี่น้องครับ
ลูกไส้ลาผ้าเพื่อน
ค่ายบังไฟ
หายอย่างเดียว
ค่ายบังไฟเสียงดินค่ายบังไฟหาย
มีแต่หาย
ไอ้คลิปนี้พี่น้องครับขอฝากไว้ตรงนี้ครับพี่น้องครับฝากกดไลค์ฝากกด subscribe นะครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
ครับผม